สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ Yaris ATIV สีขาวคันนี้นะครับ คันนี้ มาซื้อแพ็กเกจเคลือบเซรามิกที่ร้าน ก่อนทำการเคลือบเนี่ยเราจะต้องทำการ ขจัดคราบขจัดสิ่งสกปรกบนพื้นผิวก่อนนะครับในโซนเปียกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเตรียมงานขัดสีกันวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนขัดสีนะครับเพื่อเตรียมผิวสำหรับงานเคลือบเซรามิกกันครับผมสอนขัดสีในชิ้นราบแล้วฝากระโปรงหลังคาหรือว่าฝากระโปรงหลังเนี่ยกันมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนขัดสีในชิ้นงานแนวตั้งกันบ้างนะครับสำหรับเครื่องที่ใช้ขัดวันนี้เป็นเครื่อง DA นะครับหลักๆแล้วเนี่ยการ balance เครื่อง DA ใน พื้นที่ราบกับพื้นที่แนวตั้งเนี่ยก็จะมีเทคนิคที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับเครื่องขัด DA นะครับในการขัดพื้นที่แนวราบเนี่ยมันจะมีน้ำหนักของเครื่องนะครับซึ่งกดลงในแนวดิ่งอยู่แล้วเวลาเรา balance เครื่องนะครับหลักๆแล้วเราจะโฟกัสที่การ balance เครื่องไม่ให้แป้นมันเอียงนะครับเพื่อให้แป้นมันหมุนตลอดเวลาทีนี้พอเรามาขัดแนวตั้งแบบนี้แบบที่เราจะขัดประตูแบบนี้นะครับน้ำหนักนะครับมันจะเปลี่ยนทิศทางจาก แนวดิ่งให้ที่แป้นขัดนะครับมันจะกดลงเป็นแนวดิ่งแบบนี้เวลาเราขัดในแนวตั้งนะครับเครื่องเนี่ยมันจะมีน้ำหนัก แนวดิ่งลงในลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาก็คือ2เรื่องนะครับโฟกัสแป้นแล้วก็โฟกัสแรงกด บนพื้นผิวชิ้นงานนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ จริงๆถามว่ามีคนถามว่าอ่ะในเมื่อเราต้องโฟกัสแรงกดเราจะกดแรงไหมคำตอบคือไม่ต้องกดแรงมากนะครับกดแค่ นิดหน่อยนะครับแล้วก็โฟกัสให้แป้นเนี่ยแนบกับชิ้นงานแล้วก็ดูให้แป้นขัดมันหมุนตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะให้งานขัดเนี่ยออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นสำหรับชิ้นงานนะครับประตูชิ้นนี้พื้นที่จะค่อนข้างใหญ่นะครับแน่นอนว่า เครื่องขัดขนาดของเครื่องขัดที่ผมจะหยิบมาก็คือขนาดแป้น5นิ้วนะครับเพราะว่า เนี่ยอย่างชิ้นบนเนี้ยมันก็ยังพอใช้แป้น5นิ้วขัดได้ด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียบแล้วก็ใหญ่นะครับเราจะใช้แป้น5นิ้วขัดได้เลยแต่จะมีบริเวณนี้ครับหลุมมือเปิดหลุมมือเปิดเนี่ยจะใช้เครื่อง มินิที่ต่อกับโรตารี่นะครับลักษณะที่เป็นแท่งนะครับ เข้าไปขัดตรงบริเวณนี้แล้วก็ส่วนมือเปิดเนี่ยอาจจะใช้เครื่องM0312 นะครับแป้นสัก1นิ้วครึ่งนะครับขัดบริเวณมือเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ชิ้นงานกันก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาวัดความหนาของสีกันนะครับว่า มีพื้นที่ให้เราขัดได้เท่าไหร่ ก็พยายามวัดกระจายกระจายนะครับสมมุติว่ารถ1ชิ้นก็ประตู1ชิ้นดีกว่าเอาโฟกัสแค่ประตูก็วัดสัก 3-4 จุดนะครับ โอเคครับความหนาของคันนี้อยู่ในค่าเฉลี่ยที่ปกติทีนี้ เราวัดความหนาเสร็จเราก็มาดูริ้วรอยบนรถกันนะครับการใช้ไฟฉายส่องรอยนะครับยิ่งเป็นรถสีขาวหรือรถสีอะไรก็แล้วแต่เวลาเราส่องเข้ามาใกล้ๆแบบนี้มันจะทำให้แสงอ่ะจ้าจนเกินไปจนมองเห็นรอยไม่ชัดเทคนิคของผมก็คือถอยไฟออกมาหน่อยสักประมาณเนี่ยเมตรหนึ่ง นะครับแล้วพยายามดูบริเวณรอบๆเงาสะท้อนของดวงไฟนะครับ เราสามารถเช็คไฟได้ทั้งสองสีนะครับสีเหลืองสี warm white หรือว่าสีขาวนะครับ เพราะว่าการเช็คไฟหลายๆสีมันจะทำให้เราเห็นรอยได้แตกต่างกัน ทีนี้ คันนี้รอยค่อนข้างน้อยรอยแทบไม่มีเลยดีกว่าคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงเนาะนานๆจะเจอสภาพผิวดีแบบนี้สักคันนะครับเพราะว่าเราอยากได้ในเรื่องของความเงางามที่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับความเงางามที่สูงก็มาเปิดขนแกะกันกับน้ำยา compound ครับสำหรับเครื่องขัดในวันนี้นะครับผมจะใช้เครื่องขัดระบบ DA นะครับรุ่น M15 Pro จาก Maxshine จับคู่กับใบขัดขนแกะนะครับเป็นใบขัดหยาบเพราะว่าเราต้องการค่า cutting step แรกนะครับเปิดผิวหน่อยขัดหยาบกับน้ำยา compound นะครับก็ยังจัดอยู่ในกลุ่มน้ำยาขัดหยาบนี่แหละ นะครับส่วน บริเวณนี้ใต้กระจก บริเวณใต้กระจกสำหรับรถรุ่นนี้นะ รถรุ่นนี้เนี่ยเครื่อง DA เข้าใต้กระจกได้พอดีเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแบบ ระบบไม่ต้องเปลี่ยนแป้นขัดที่มันยื่นนะครับบางคันเนี่ยเครื่องขัดเข้ากระจกใต้กระจกแบบนี้ไม่ได้ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าง่ายหน่อยหยดน้ำยาลงบนใบขัดเลยครับสัก3หยดพอ เราจะขัดทีละ part ไปเรื่อยๆนะครับโดยผมวางแผนว่าจะขัดชิ้นบนก่อนนะครับยาวมาตรงนี้แล้วค่อยขยับลงมาด้านล่างสแตมน้ำยาบนพื้นผิวครับ แล้วก็เดินเครื่องที่รอบต่ำเบอร์1นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับพอเราขัดแนวตั้งเนี่ยต้องประคองเครื่องให้เครื่องแนบกับชิ้นงานด้วยนะฮะ โอเคพอน้ำยาทั่วแล้วสักครึ่งก่อน สักครึ่งประตูก่อนนะครับแล้วก็เดินเครื่องสักเบอร์3นะครับ ออกแรงกดประมาณนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องกดไปนะครับแล้วก็โฟกัสดูที่แป้นนะครับให้แป้นหมุนตลอดเวลา พื้นที่เป็นแนวยาวนะครับแนวขวางยาวผมก็จะลูด ด้านหน้าแล้วก็ถอยหลังนะฮะ เดินเครื่องไม่ต้องเร็วมากครับช้าๆประมาณนี้ นะครับหยุดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดครับ ใช้ผ้าเช็ดน้ำยาส่วนเกินออก เปิดไฟส่องรอยดูนะฮะโอเค นะครับ แล้วก็ถ้า การขัดใน part แรกเนี่ยเป็นที่น่าพอใจแล้วก็ขยับต่อไปได้เลยตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับยังผมแปะ marking tape อยู่ระวังแป้นขัดโดนมือเปิดเติมน้ำยาครับ2หยดพอเพราะว่าพื้นที่เล็กเนอะ อาจจะขัดแค่นี้ก่อนนะครับผมดูแล้วตรงนี้อาจจะต้องใช้เครื่องเล็ก มาถึงตรงนี้ เดินเครื่องรอบต่ำนะครับ พอเกลี่ยน้ำยาทั่วแล้วก็เดินเครื่องเบอร์3ได้เลย โอเคครับก็เดี๋ยวขยับมาขัดด้านล่างตรงนี้กัน การขัดเครื่อง DA นะครับการเดินเครื่องเนี่ยเราจะเดินเครื่องช้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในการขัดหยาบเนี่ยอยากให้เน้น การขัด ด้วยนะครับเพราะว่ารอยริ้วรอยเนี่ยจะออกหรือไม่ออกเนี่ย มันจะออกที่ขั้นตอนการขัดหยาบนี่แหละครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยรอยไม่ออกเดี๋ยวจะขัดละเอียดนะครับเก็บ detail อีกทีรอยมันจะออกมันไม่ออกครับ มันจะออกที่ขั้นตอนนี้แหละเดี๋ยวผมจะย้ายลงมาขัดบริเวณด้านล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะคุกเข่าขัดแล้วก็จะมีตัวช่วยครับเป็นโฟม รองเป็นแผ่นรองนะครับอยากให้จัดท่าขัดให้ที่ถนัดเราก็สบายนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างผมเนี่ยถ้านั่งเก้าอี้ครับกลายเป็นต้องก้มมากจนเกินไปนะฮะ ใส่เต็มน้ำยาก่อนสักครึ่งประตูนะครับ แล้วก็เดินเครื่องเบอร์1นะครับ ผมก็ถือจับเครื่องแนวนอนแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเตี้ยเราจะไม่ได้มาจับแนวตั้งแบบนี้ตลอดนะครับ ขยับมาเป็นแนวนอนแล้วก็โฟกัสที่แป้นนะครับเรื่องน้ำหนักกดกับ รอบการหมุนของแป้นนะฮะ ขึ้นลงครับซ้ายขวา เหมือนเดิมครับพอพื้นที่ใหญ่จะขัดเป็นตารางได้ คืออย่างที่บอกนะครับคันนี้รอยมันไม่ได้เยอะเนาะ เราขัดไปรอบนึงเนี่ยผิวก็ใสแล้วเดี๋ยวเราจะมาขัดบริเวณนี้กันนะครับก็อาจจะใช้วิธีการแง้มประตู นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งให้ มันไม่โดนขอบประตูหลังนะครับ แล้วก็เดินเครื่องเบอร์1เหมือนเดิมครับ พอน้ำยาทั่วแล้วก็เปิดรอบสักประมาณ3 ครึ่งครับผมจะขัดประมาณเบอร์3ถึง3 ครึ่งกลางๆ ตรงรอบมือเปิดนะครับ ตรงนี้ที่เราเว้นไว้เนาะเพราะว่าเครื่อง 5 นิ้วอ่ะมันจะใหญ่เกินไป ก็ขยับให้เครื่องเล็กลงครับ1 นิ้วครึ่งนะฮะ M0312 ตอนนี้เปลี่ยนเป็นระบบ DA เนาะ ใบขนแกะยาวแล้วก็น้ำยาขัด compound ครับ ก็คือน้ำยาขัดเดียวกันกับที่ขัด 5 นิ้วเมื่อกี้เลย นะครับสแตมน้ำยาจริงๆสูตรเดียวกันเลยครับ แต่ว่าเครื่องนี้ต้องกดแรงหน่อยเพราะว่าน้ำหนักมันเบา ก็ต้องออกแรงกด มากนิดนึง ผมจะเดินเครื่องอยู่ประมาณเบอร์ 5 นะครับ หน้าจอโชว์ที่ 4,100 รอบต่อนาที หลังจากเราขัดขนแกะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นฟองน้ำเนาะวิธีเปลี่ยนใบขัดนะครับ เราก็จะดึงให้เต็มแผ่นนะครับ ดึงบริเวณตีนตุ๊กแกเนี่ยของเขาเนี่ยจับแล้วดึงออกมา อย่าดึงแบบจับแล้วดึงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวกาวมันจะแยกร่างกัน ให้จับมาถึงตรง นี้เลย นะแล้วก็ดึงออก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาใช้ใบขัด cutting นะครับ ของ Maxshine เป็นฟองน้ำสีน้ำเงิน เวลาแปะฟองน้ำนะครับ เราจะคว่ำเครื่องมาเมื่อกี้เราหงายตอนดึงใช่ไหมเราต้องคว่ำเครื่องมาแล้วก็พยายามแปะให้ตีนตุ๊กแกกับแผ่นนะครับ อยู่ตรงกลางมากที่สุด แล้วก็ลองหมุนดู นะครับ อันนี้ยังไม่ตรงก็ดึงแล้วก็แปะใหม่กะให้มันตรง เพราะว่ายิ่งเราแปะตรงเท่าไหร่ครับ เครื่องมันก็จะนิ่งเท่านั้น น้ำยาที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นขยับมาเป็น polish นะครับ มีความหยาบน้อยลงกว่า compound นะครับ ส่วนแลกเกอร์คันนี้เป็นแลกเกอร์ที่ ไม่ได้นิ่มมากนะครับ ค่อนไปทางแข็งด้วย ก็จะจับคู่กับฟองน้ำ cutting อย่างเงี้ยได้ไม่ทิ้งรอยนะครับ ถ้าคันไหนที่ฟองน้ำถ้าคันไหนที่แลกเกอร์นิ่มมากๆ ก็ อาจจะขยับขึ้นไปเป็นฟองน้ำเหลืองนะครับ ก็หยดน้ำยาเหมือนตอนที่เราขัด compound เลยครับ ประมาณ 3 หยดเนาะ step งานขัด ก็เหมือนกันเลย แต่ว่า เวลาขัดเนี้ยน้ำยา polish เนี่ยเครื่องมันจะลื่นขึ้น นะครับก็ เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นที่พื้นที่แคบด้านบนก่อน เดี๋ยวผมจะขัดยาวมาถึงมือเปิดเลยนะ ครับสแตมน้ำยาก่อน นะครับเดินเครื่องเบอร์ 1ครับ พอเกลี่ยน้ำยาทั่วแล้วก็เดินเครื่องที่เบอร์ 3ได้เลย2 ครึ่งก็ได้ครับ ถ้าเราต้องการเก็บ detail ก็สักประมาณ2 ครึ่ง แล้วก็ค่อยๆลากเครื่องมาครับ ไม่ต้องเดินเครื่องเร็ว พอเราเปลี่ยนมาใช้น้ำยาโพลิตนะครับมันจะ balance เครื่องง่ายขึ้นเพราะว่าแป้นมันจะหมุนได้ลื่นขึ้นนะฮะ โอเค นะครับเทียบกับตรงที่ยังไม่ได้ขัดก็ จะรู้สึกว่าใสขึ้นนะฮะเพราะว่าตรงที่ขัดขนแกะไปจะทิ้งรอยนิดนึง นะครับอ่ะโอเค พื้นที่มือเปิดตรงนี้นะครับจะใช้เครื่องมินินะครับแยงไป เดี๋ยวเรามาดูพื้นผิวหลังจากขัดเสร็จนะครับทั้ง2 step เนาะ ประมาณนี้นะครับ จริงๆคันนี้ต้องบอกอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะว่ารอยเขาว่าค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว แต่ก็เปิดขนแกะให้สัก1 step นะครับเพราะว่าเคลือบเซรามิกเนาะ ลองดูไฟทั้งสองสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลองตอนปิดไฟนะครับยิ่งห้องมืดนะครับเราจะเห็น พื้นผิวได้ชัดเจนนะครับอันนี้แสงสีขาวเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแสงสีเหลือง ประมาณนี้จ้าไปอ๋อหลีไม่ได้นะฮะประมาณนี้ นะครับ โอเคครับโดยสรุปเนาะในการขัดชิ้นงานแนวตั้งนะครับอยากให้โฟกัส2สิ่งหลักๆก็คือแรงกดที่ประคองเครื่องเพื่อกดลงไปบนพื้นผิวเนี่ย โฟกัสให้ดีนะครับแล้วก็การ balance แป้น การ balance แป้นเนี่ยเราต้อง balance แป้นขัดทั้งแนวราบและแนวตั้งอยู่แล้วนะครับแล้วก็การ balance เครื่องขัดในแนวตั้งเนี่ยอาจจะทำได้ยากกว่านิดนึงนะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเข้าที่เองนะครับแล้วก็ การเก็บ detail เก็บรายละเอียดตามซอกมุมเนาะ ยิ่งเรามีอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับเราก็สามารถเก็บ detail งานได้ละเอียดขึ้นนะครับผลงานก็จะออกมาเนี้ยบขึ้นในเมื่อก่อนถ้าไม่มีเครื่องนี้ก็ต้องทำไงใช้มือนะครับก็อาจจะเนี้ยบไม่เท่าการใช้เครื่องนะครับ สำหรับรถที่เข้ารับบริการที่ร้านนะครับผมก็จะพยายามเตรียมผิว อย่างดีนะครับทุกคันตั้งแต่งานล้างขจัดคราบนะครับรวมไปถึงงานขัดสีเพื่อผลงานที่ดีที่สุดของคันนั้นๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเข้ารับบริการนะครับก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ
ฝากร้านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจขัดสีเคลือบเซรามิกหรือว่างาน training หรือว่าใครสนใจสินค้าจาก Gyeon หรือว่า Maxshine เนี่ยสามารถ add ไลน์แอดเข้ามาสอบถามได้ครับ